สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง plearn นะครับ กับผมแปงนะครับ ไม้ตัวนี้ DRIVEX12 ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณวิกเตอร์เชียงใหม่นะครับที่ให้ไม้มารีวิว ตอนนี้ก็น่าจะเข้าอาทิตย์ที่ 2 แล้ว มีใครได้ใช้บ้างและรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับผมแล้วไม้ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไม้ที่จะตียากประมาณหนึ่งก็น่าจะใช้คำนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ไม่เหมือนตัวไหนเลย ไม่มีตัวไหนเหมือน พยายามจะตีแล้วเอ๊ะเหมือนตัวนู้นตัวนี้ไหม ไม่เหมือนนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะแปลกไปสักนิดหนึ่งในความรู้สึกในการใช้งานแล้วก็ ใน จังหวะการตีต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลาปรับตัวกับมันสัก พักหนึ่งนะครับ ไม่ได้แบบเป็นไม้ที่เอาไปตีแล้วมันรู้สึกว่า ว้าวเหมือนตัว h a r b o r Tech 9000 นะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆ อย่างตัวนั้นน่ะเกือบจะทุกคนที่ได้ลองใช้นะครับ ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเป็นไม้ที่ตีง่ายมากและมันให้ feeling ที่ดีมากตั้งแต่แรกจับนะฮะ แต่สำหรับไม้ตัวนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าวิกเตอร์เขาไปดึงตัวเจิงซื่อเว่ยมา ให้มาถือไม้นี้ ย้ายสปอนเซอร์จาก Yonex มาอยู่กับวิกเตอร์เนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่การพัฒนาไม้ตัวนี้อิงจาก character ของ Arc 11 Pro และ Drive X10 แต่ว่าพอมาตัวนี้เนี่ยก็ให้ feeling ที่ มันยังงงๆนิดนึงในช่วงแรกที่ใช้ อยากจะตีลูกนู้นลูกนี้ไม่ได้ดั่งใจนะครับ แต่โชคดีที่วิกเตอร์เชียงใหม่ก็ให้ไม้มา แล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะได้อยู่กับมัน ค่อนข้างที่จะนานนะฮะแล้วก็การใช้งานเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เต็มที่นะฮะเอ็นขึ้น VBS 61 28 ปอนด์นะฮะ grip เดิมถอดออกพัน cushion แล้วก็พัน grip ยางทับนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้ 88 กรัม ตามสไตล์ของไม้ 4U น้ำหนักประมาณนี้นะฮะอาจจะมีบางไม้ที่น้ำหนักมากเกินหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับไม้น้ำหนัก 4U ก็จะบวกลบกันไม่เกิน 4 กรัม ช่วงเวลาที่ปรับตัวผมก็ไม่ได้ใช้ไม้อื่นเลยนะ หลังจากตอนนั้นที่ทำ VS Vortex แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ไม้เนี้ยแล้วก็ใช้เป็นไม้เดียวยาวๆในกระเป๋าไม่มีจับไม้อื่นเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่ากลายเป็นดีเฉย
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay and nowhere to go? No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy up night, I am the fuel. We make a castle to a ruin. And now we see it all tumbling down. Nation of fools, a band of baddies. Just like us, they do what we do. With one exception, we do it better. No one could love you like I do. We're breaking on, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy up night, I am the fuel. Let's make this castle to a ruin. You're stepping on mine, sleeping with eyes wide open, and you're in between the lines. I won't take what you've been smoking. Oh no, oh no. No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy up night, I am the fuel. We make a castle to a ruin. Castle, ruin. Castle,
อันนี้คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นทุกวันหลังจากที่ได้ใช้ไม้ตัวนี้มาเป็นเวลาแบบ อาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ถ้าถามว่าเกมสไตล์การเล่นของไม้ตัวนี้มันเป็นอย่างไร ผมไม่แน่ใจว่าเราจะใช้แล้วเราจะรู้สึกเหมือนกันไหมนะครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละสไตล์การเล่นเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า ไม้ตัวนี้นะครับในการรีวิวในมุมมองของผม มันออกมาจากการใช้งานจริงที่ผ่านระยะเวลาผ่านช่วงตั้งแต่ตีไม่เข้ามือจนเริ่มเข้ามือจนกลายเป็นตีเข้ามือ ดังนั้นความรู้สึกที่ผมได้ใช้อาจจะแตกต่างจากคนอื่นที่เอาไปลองตีเพียงระยะเวลาไม่นานนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันไป แตกต่างตามประสบการณ์ตามการกลั่นกรองความรู้สึกต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับไม้ตัวนี้ เริ่มจากช่วงแรกๆตอนที่ ตียังไม่ค่อยเข้ามือเอาไปลองตีเนี่ย ด้วยความคาดหวังนะครับ คิดว่ามันจะต้องเด็ดแน่นอน การพัฒนาโดยใส่เทคโนโลยีแบบแทบจะทุกอย่างที่วิกเตอร์เขามีแล้วก็อยู่ในไม้ตัวนู้นตัวนี้เนี่ย จับมายัดใส่ไม้ตัวเนี้ย คิดไว้เลยว่ามันจะต้องดีมากๆแน่นอน แต่พอเอามาตีแล้วแบบ feeling มันดูงงไปหมดเลยเนี่ยจะตบก็ตบไม่ได้นะครับแทนที่เวลาเราตบมันควรจะโดนจุดตรงกลาง แต่ว่า มันกลับกลายเป็นโดนข้างบน ซะส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าโดนข้างบนซะส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นในแนวของไม้ speed นะฮะ แต่ไม้ตัวนี้ไม่ใช่เป็นไม้ speed หัวเนี่ยมีน้ำหนักนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ งงพอสมควร แต่วิกเตอร์เชียงใหม่เนี่ยฮะสนับสนุนอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ก็ใช้ทุกวันนะฮะ กลายเป็นว่า เหมือนเราค่อยๆทำความรู้จักกับไม้ แล้วก็ไม้มันก็ค่อยๆพยายามเผยนิสัยเผย character ออกมาให้เราได้เข้าใจมันมากขึ้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไม้ตัวนี้ใช้เวลาปรับตัวนิดนึง แรกๆบอกเลยว่าคิดถึงพวก Harbertech 9000 คิดถึง Arc 11 นะฮะ แต่ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันดีเฉยเลยอะ ความรู้สึกที่ใช้เกมบุกเกมรับ การ control ของไม้ตัวนี้ ผมบอกได้ตามตรงเลยว่าผมตี Harbertech 9000 หรือว่า Arc 11 Pro ผม control ลูกผมคุมลูกไม่แม่นเท่าตัวนี้แม้แต่นิดเดียว การเข้าไปตีลูกที่มันยากๆเนี่ยที่มันต้องอาศัยความมั่นใจอาศัยทักษะเนี่ยลูกฟันลูก cross อะไรเงี้ยไม้ตัวนี้ทำให้ผมมีแต้มจากอะไรพวกเนี้ยแบบเยอะมากๆ แล้วก็จังหวะการเล่นหลอกการเล่น2จังหวะ ทำได้ดีมากๆ เกมบุกอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ตั้งแต่ตอนที่ได้มาแล้วจนถึงวันเนี้ย มีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นไม้ที่บุกได้หนักขนาดนั้น แต่ว่าเป็นไม้ที่มีน้ำหนักที่หัว อันนี้ก็ งงเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ก็คือตบได้เอาตายได้ถ้ามันมีจังหวะดีๆ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะไม่ค่อยตายนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็รับ turn กลับมาได้ แล้วเราก็ค่อยแต่งใหม่หรือว่าค่อยให้ partner เนี่ยคอยลุมซ้ำให้ มันจะออกแนวแบบเรื่อยๆเนือยๆแต่ว่าพอเอาจริงจังกับมันในเรื่องของการ control ของการวางการอะไรที่มันแบบคมๆเนี่ย ทำได้ดีมากๆ กลายเป็นไม้ที่แบบผมประทับใจใน feeling ที่แบบที่ไม้มันให้พออยู่กับมันไปเรื่อยๆเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่เราไม่คิดว่ามันจะมีได้ในไม้ตัวนี้นะฮะเกมรับเนี่ยนะครับเป็นไม้ที่ไม่ได้เป็นไม้ speed หัวเบาหรือว่าเป็นไม้ที่คล่องตัว แต่ มันรับได้ดี ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคือตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราตีเหนียวขึ้น แต่ผมก็มองว่าน่าจะเป็นที่อุปกรณ์มากกว่าเพราะว่าตัวผมก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ อะไรกับแบตแล้วเนี่ยมีแต่ตีเล่น ตอนเย็นอย่างเดียวนะครับก็คือพอใช้ไม้เนี่ยรู้สึกเลยว่า ลูกที่ฝั่งตรงข้ามเขาตบมาเนี่ย เราจะสามารถ turn กลับไปได้ง่ายแล้วก็สามารถจะวางซ้ายวางขวา turn กลับแบบว่าให้มันไม่ได้เป็นแบบ จุดอ่อนกับทีมเราถึงแม้ว่าเราจะโดนบุกเยอะๆนะครับจังหวะที่รับไม่ได้ก็มี10ลูกผมจะรับได้ประมาณ7ลูกก็โอเคแล้วนะครับสำหรับไม้ตัวนี้พูดถึงความตียากของไม้เนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับใครที่จะใช้ไม้ตัวนี้อาจจะต้อง อย่าไปหยิบไม้นู้นไม้นี้ในกระเป๋ามาใช้ถ้าจะใช้ตัวนี้ก็ใช้ไปเลยยาวๆให้มันเข้ามือไปเลยนะฮะซึ่ง ถ้ามัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมว่า feel มันก็เปลี่ยนแล้วมันน่าจะ เปลี่ยนแบบค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเอาพวก Harbortech 9000 มาตีหรือว่าเอา 11 Pro มาตีเอา HS Plus มาตีเนี่ย feeling มันแบบสเปซสปามากมันไม่นิ่งเหมือนตัวนี้นะครับคิดว่าถ้าจะตีให้มันเข้ามือการเปลี่ยนไม้ไปเปลี่ยนไม้มาเนี่ย มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะส่วนตัวแล้วนะครับสิ่งที่ชอบในไม้ตัวนี้นะฮะก็คือพวกลูกยากๆที่มันทำให้เรากล้าเล่นแล้วมันก็เล่นได้แบบได้เปรียบอันเนี้ย เหมือนผมไม่แน่ใจว่าเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Metallic Carbon เนี่ยมันคืออะไรนะฮะความกระด้างของไม้ความแข็งของไม้เนี่ยมันก็จะ มีส่วนหรือเปล่า ที่ทำให้ ไม้มันออกมาในแนวแบบนี้นะครับซึ่งก็คิดว่า มันก็น่าจะมีส่วนพอสมควรในการประกอบไม้มาเป็นไม้ไม้หนึ่งโดยรวมของไม้ DRIVEX 12 นะครับอยากจะบอกว่าถ้าหาซื้อมาใช้น่าจะเป็นมือกลางขึ้นไปนะฮะมือตีประจำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ work อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่หัดเริ่มต้นเล่นเอามาใช้ ไม่แนะนำนะครับแล้วก็ใครที่มีไม้ในกระเป๋าเยอะเปลี่ยนไม้ไปเปลี่ยนไม้มาการที่จะใช้ไม้ตัวนี้ให้มันเข้ามือผมมองว่าอาจจะต้องใช้เวลาเยอะกว่าคนปกติในการปรับตัวสักนิดหน่อยนะครับ จากตอนแรกที่ผมเริ่มใช้ไม้แบต DRIVEX 12 ต้องปรับตัวสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง แต่พอเวลาผ่านไปตีจนชินมือแล้ว กลับกลายเป็นว่าไม้ตัวนี้ทำให้ผมรู้สึกดีมากๆจริงๆครับ บอกเลยว่ามันเป็นไม้ control ที่ Victor ทำออกมาได้ดีมากๆ มี character ชัดเจนไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนสำหรับใครที่ตีอยู่ในระดับประมาณผมอาจจะมีความรู้สึกแบบเดียวกัน แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเข้าใจในจุดที่ผมพูดไปในตรงนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้เองนี่หว่าการตีลูกต่างๆ มันทำได้ดีแบบนี้นะครับ แต่ถ้าตีเพียงผิวเผินแป๊บๆ ความรู้สึกที่ดีกับไม้เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็คิดว่าจะพลานไม่ชอบไปเลยเนี่ยใครที่มีโอกาสได้ถือมันนานๆเนี่ย ผมว่าก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะว่ามันเป็นไม้ที่แบบ Victor เขาทำออกมาตัวเนี้ยให้เจิงใช้ให้นักกีฬา คนนู้นคนนี้ใช้เนี่ยน่าจะดูเป็นไม้ที่ตั้งใจทำพอสมควร แล้วก็เป็นไม้ที่เขาน่าจะหวังให้มัน mass นะฮะพูดถึงจุดที่น่ากังวลสำหรับไม้แบรนด์นี้ รู้ๆกันอยู่นะครับว่าปัญหาของ Victor จากตัวไม้เองจากตัวของตัวแทนเอง ถ้าปรับปรุงเรื่องการเคลมให้มีความไวขึ้น คือจริงๆไม้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหน มันก็มีโอกาสที่จะเจอปัญหาอยู่แล้วนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากการผลิตอะไรพวกนี้แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างที่จะทำให้ลูกค้าเขาประทับใจได้มันก็คือ service หลังการขายนะครับซึ่งถ้าสามารถเคลมได้ไวขึ้น ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ง่ายขึ้น ผมว่า Victor จะมีคนใช้เพิ่มขึ้นอีกมากเลยนะครับ ส่วนตัวไม้เองก็จะมีปัญหาจุกจิกพวกด้ามฟรีคอด้ามพลาสติกมีเสียง ไม้ตัวเนี้ยตอนนี้ยังไม่มีเสียงยังไม่เจอปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าก็ถ้า มันเจอปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะได้มาทำคอนเทนต์ว่าเราเคลม Victor เราจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เนี่ยไม้ตัวนี้ก็ถ้าซื้อ Victor ไทยเนี่ยก็จะมีประกันให้ 6 เดือนนะฮะถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะฮะและถ้าใครอยู่เชียงใหม่เนี่ยอยากจะให้ไปดูที่ Victor เชียงใหม่ตรงจริงใจวิลเลจนะฮะราคา 5,590 บาท ใครมี member เนี่ยก็ลดได้อีกนะฮะแล้วก็แถมซองแถมเอ็นนะครับฝากไว้เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่ชอบไม้สาย control ที่มี character แบบแปลกๆนะฮะใครที่ชอบไม้ที่เข้าใจยากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเข้าใจได้แล้วมันกลายเป็นไม้ที่น่ารักไม้หนึ่งตัวนี้ผมมองว่าไม่น่าพลาดนะฮะสำหรับวันนี้ผมลากันไปเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณ Victor เชียงใหม่สำหรับไม้ DRIVEX12 ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay here, nowhere to go?
No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? He's the night, I am the fuel. We make a castle to a ruin. And now we see it all tumbling down. Nation of fools, a band of baddies. Just like us, they do what we do. With one exception, we do it better. No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? He's the night, I am the fuel. Let's make this castle to a ruin.